มันมันได้เปรียบกับพ่อที่เขาบ้านเรา
อืม
ใช่ไหม ก็จะบอกว่าลูกมันไม่เหลือลูกที่ผสมเทียมไว้นั่นมันไม่ที่ผสมพอดีนะไม่เหลือ
อ๋อ ที่ผสมพ่อเนี่ยไปแล้ว
ไปหมดแล้ว
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมครับ ยังมีอยู่ไหมที่ผสมไว้
ยังมีอยู่ติดท้อง
แต่ยังไม่ออก
ยังไม่ออก
อีกหลายเดือนไหมครับลุงเดี๋ยวแวะมาดู
ไล่เดือนไล่เดือน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่งผสมไปไม่ไม่กี่วัน
อ๋อเพิ่งผสม
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแวะมาดูอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
อ๋อ นี่ผสมเทียม
อ่าเนี่ยพอที่ผสมเทียม
อืม เค อาร์ ห้าหนึ่งห้า The Rock ของเจ้า The Rock
เดี๋ยวลอง
ของปิยรัตน์ฟาร์มนะครับผม
นี่
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นำเข้าจากอเมริกามีใบ
นะครับ
มีใบมีหลอดนะครับลุง
มี
มีใบมีหลอด ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรได้ เดี๋ยวขึ้นให้ขึ้นไว้ให้นะครับเบอร์โทร
อ่ามันมีเราหม้อเขานั้นมา
อืม
เนี่ย
เวลาเราจะผสมก็คือโทรเรียกหมอมาผสมให้
ครับ มันมันได้เปรียบกับพ่อที่เขาบ้านเรา
อืม
ใช่ไหม ก็จะบอกว่าลูกมันไม่เหลือลูกที่ผสมเทียมไว้นั่นมันไม่ที่ผสมพอดีนะไม่เหลือ
อ๋อ ที่ผสมพ่อเนี่ยไปแล้ว
ไปหมดแล้ว
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมครับ ยังมีอยู่ไหมที่ผสมไว้
ยังมีอยู่ติดท้อง
แต่ยังไม่ออก
ยังไม่ออก
อีกหลายเดือนไหมครับลุงเดี๋ยวแวะมาดู
ไล่เดือนไล่เดือน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่งผสมไปไม่ไม่กี่วัน
อ๋อเพิ่งผสม
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแวะมาดูอีกรอบหนึ่งครับ
ครับเนี่ยมัน
มาชม แต่เห็นตัวอย่างหลายหลายหลายที่แล้วใน เฟซบุ๊ก อ่ะ สวย
อ่าเนี่ยมันนี่มันก็ขายอย่างกับใน
พ่อเลือดร้อย
เฟซบุ๊ก ใช่ไหมใน
ใช่ใช่ใช่ครับผม
เนี่ยพอเนี่ยแบบเนี้ย
มีหลายสายหลายพันเนาะ
อ่า
มีหลายดูขาครับดูขา <laughs> ดูขาดูหุ่น
เนี่ย เดี๋ยวดู เราถึงได้ว่าทำไมต้องเอาพ่ออย่างนี้ถ้าเราซื้อพ่อมาเนี่ย
ได้พ่อเดียว
มันได้
ได้พ่อเดียว
ได้พ่อเดียว
อืม เนี่ยเลือกพ่อได้เลย
นี่เราเลือกเอา มัน ลูกมันก็เรียกว่าค่ายบางตัวมันก็ค่ายดีราคาดี
อืม มีโอกาส
เดี๋ยวนี้
มีโอกาสที่ได้ราคาสูง
ครับ
ที่กินนมอยู่เนี่ย
อ่า
แม่ไทยพ่อบามันเลือดร้อย
พอบามัน บามันไม่ไม่ลอยแล้วบามันเกิดในบ้านเรามาบ้าน
ผสมผสมตัว อ๋อ เขา อันนี้ผสมเทียมหรือว่านี่
ที่ไอ้ตัวที่เขาเคยขึ้นรถมาผสมอ่ะเนี่ย
อ๋ออันนี้ผสมจริง
อ่า
อ๋อ บามันเลือดผสม
อ่าที่ผสมเทียมมัน ตัวตัวตัวนู้นตัวตัวนู้นนะตัวนี้ต้นเทียมเนี่ยตัวเดินยืนน่ะนะก้านะ
เออ แล้วแล้ววิธีการ ส่วนใหญ่ก็คือจะผสมเทียมใช่ไหมครับ
ฮะ
ส่วนใหญ่จะผสมเทียม
เนี่ยรู้จักจะผสมเทียม
อ
ผสืมเทียมจะดีหน่อยแล้วอย่างตัวนู้นน่ะมันก็ดีหน่อยตัวเล็ก
ม อ๋อ ตัวนู้นนะนะ
อ่า
นี่ตัวนี้ตัวนี้ ดูหุ่น อันนี้กี่เดือนครับตัวนี้
นี่นี่ผสมจริงนี่แม่มันไทย
ว่าตัวที่ผสมเทียมตัวนู้นนะ
ตัวนู้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กี่กี่ กี่เดือนแล้ว
นี่เพิ่งนี่ผสมจริง
กี่เดือนแล้วครับตัวนู้นนะ หุ่นดีนะ
ตัวนู้นนะ
สวยนะ
ยังไม่ได้สามเดือน
โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ดู ดูหุ่น ดูหน้า ดูทรง ดูสีนี่ได้เลย
ครับ
อันนี้วิธีการเลี้ยงก็คือปล่อยให้เล็มหญ้าเองเลย
แหะเล็มเลย
ก็คือคนเลี้ยงก็มีเวลาเนาะมีเวลาทำอย่างอื่นได้
มี มีเวลาถึงได้เลี้ยงได้ไล่ย่างได้อะแม่ไทยไทยใหญ่
แม่ไทยผสมแม่ไทยใหญ่ผสม
ไทยใหญ่
ข้อดีของมันคืออะไรครับลุง ข้อดีของแม่ไทย
มันเลี้ยงง่ายอ่ะ กินเก่ง กินเก่งแล้วเลี้ยงง่าย ลูกจะที
อืม กินเก่งเลี้ยงง่ายดูแลง่ายให้ลูกที
ดูแลง่าย ออกลูกเราไม่ค่อยต้องทีไม่ต้องช่วยอ่ะ
อ๋อเออใช่ใช่เห็นหลายๆคนบอกว่า ถ้าเป็นแม่พันธุ์สูงๆในเลือดสูงๆเนี่ย
ต้องช่วย
เวลาใช่ครับผมคลอดลูกยาก
ต้องช่วย หนึ่งพอออกปุ๊บ
มดลูกมดลูกก็จะเสียด้วยนะ
กินนมไม่ได้บางพวกนี้ออกมาแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวกินนมแล้ว
อืม ดูอยู่ตัวไหนตัวไหนข้างหลังนั้นเนี่ยตามกินนมเนี่ย อ๋อ
ก็แม่มันไถเนี่ยเห็นเปล่าล่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าผสมไอ้เลือดร้อยนี่ผสม ไอ้พ่อไหนไหมครับเนี่ย
มันมันมีไล่พ่อ
อืมแต่ขอให้เป็นเลือดร้อย
อ่าเป็นเลือดร้อย มันมีไล่พ่อ
อืม สวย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  บรรยากาศดีนะครับเย็นเย็น นะครับ
นี่นี่ซื้อมาใหม่เนี่ยเนี่ยคงจะซื้อมาใหม่
อ๋อซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่
มันยังยังไม่อ้วน
อืมก็ก็ถือว่าโอเคอยู่หุ่น
ซื้อมาใหม่
ถือว่ามีเนื้อมีหนังอยู่ครับ
ก็ ซื้อมาพร้อมว่าจะไปทำแม่วัวใครซื้อต่อก็ขาย
อืม อืม
มีอยู่สามสี่ตัวที่ซื้อมาใหม่
อันนี้มาใหม่
ครับ
ราคาบอกได้ไหมครับเนี่ยถ้าใครสนใจเปิดราคาไหม
ก็เปิด
อ๋อเปิดตลอดเนาะ
เปิดตลอด
เดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรลุงไว้ให้เนาะ
อ่า
สำหรับคลิปนี้ จะเป็นการแนะนำวิธีการเลี้ยงวัวแม่พันธุ์ไทยพื้นเมือง ต้นทุนต่ำ จะทำยังไงให้มีกำไรที่สูงขึ้น โดยฟาร์มของลุงถวิลนะครับจะใช้วิธีการ ผสมเทียม โดยใช้น้ำเชื้อของ วัวบราหมันเลือดร้อยเป็นพ่อวัวนำเข้านะครับเป็นน้ำเชื้อนำเข้า อาจจะมี ราคาที่สูงกว่าน้ำเชื้อทั่วไปหรือ สูงกว่าการใช้วัวจริงผสมนะครับแต่มันสามารถเลือกพ่อพันธุ์ได้ ถ้าเกิดว่าให้ลูกที่สวยก็จะทำให้เราสามารถขายลูกวัวได้ในราคาที่แพงขึ้นนะครับทำให้เราได้กำไรที่สูงขึ้นหลายเท่าตัว ก็เป็นเทคนิควิธีการดีๆนะครับที่ลุงเขาเปรียบเทียบให้ดูระหว่างการใช้พ่อพันธุ์คุมฝูง และก็การเลือกใช้น้ำเชื้อของพ่อบราหมันเลือดร้อยนำเข้านะครับ ก็คือเราสามารถเลือกพ่อพันธุ์ได้ ถ้าเราใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงก็คือเราไม่สามารถเลือกได้เพราะว่าเราใช้ได้แค่ตัวเดียว ครับนี่ก็เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่จะเป็นการเพิ่มกำไรนะครับผมให้กับฟาร์ม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม